ประเด็นมันมีแค่นี้ทุกคน
อืม
คือ
แต่เขามาด่าไง
ประเด็น เรื่องที่ว่า <coughs> แกจับอยู่จินนั้นจริง
อืม
แต่จะจับเพราะน้องจะล้ม หรือไม่ล้มหรือจะจับเพราะจะถ่ายรูปหรือจะจับเพราะมันเขี้ยวหรือชื่นชอบอันนี้ไม่ทราบอันนั้นแกก็ไม่ผิด แต่พี่เลี้ยงก็ไม่ผิดที่ไม่ให้จับ
อืม
แต่ว่าจากที่ฝั่งพี่เลี้ยงกับคนที่อยู่บริเวณรอบนั้นเมื่อวานคนได้ส่งหลักฐานมาที่อยู่หน้ารอ5เขาบอกเลยว่าอยู่จินไม่ได้จะล้มแต่แกอาจจะแบบรู้สึกว่าเสียหน้าก็เลยต้องบอกทุกคนว่าเขาอีลมก็เลยไปจับแต่พี่เลี้ยงไม่ให้จับนี่คือหลักฐานที่ได้จากคนที่เห็นในเหตุการณ์ไม่ใช่คนในครอบครัวเจนนี่โดยซ้ำที่เขาส่งมาบอก ซึ่งประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแกจับล้านไม่จับล้านไปได้ประเด็นคือแกด่านี่
อืมแกด่า
คือแกใช้คำพูดเหยียด ด่า
มาก
ว่า แบบ ใช้คำรุนแรงมากอีกมีอีกหลายคำที่นุ้ยไม่ได้อ่านให้ทุกคนฟัง
คำว่าขี้ข้าสำหรับมนุษย์อ่ะมันรุนแรงมากนะ มันเป็นการเหยียดอย่างรุนแรงสำหรับคน
อืม
ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไร เป็นแค่คนไทยหรือเป็นคนต่างชาติก็ไม่ควรจะได้รับความว่าขี้ข้าสมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วไง
อืม
มันแรงซึ่งป้าแนนอ่ะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเจนก็คือเขาดูแลทุกอย่างนั่นแหละรวมถึงยูจินด้วย
อืม อืม
แล้วอย่างอ่ะคนจะเป็นต่อให้เป็นคนไทยไม่เป็นคนไทยก็ไม่ควรพูดแต่นี่คือป้าแนนก็คือเป็นคนไทยเป็นเพื่อนเก่าเจนนี่มานานมากแล้ว
ใช่ แกเยียดทุกคนนี้แต่แกมาบอกว่าผีไม่ได้ตั้งใจผีไม่มีเจตนาผีมีเจตนาผีตั้งใจแต่เพียนไม่คิดว่าตัวอีตีครับผีนึกว่าทุกคนจะชื่นชมชื่นชอบที่ผีได้ออกมาด่าเจนนี่
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่ผีต้องการนะตอนนั้นผีเอาอารมณ์มาเนื้อทุกอย่างผีด่ากราดด่าหมดถ้าตอนนั้นผีไม่พอใจผีเลี้ยงผีเดินมาบอกอยู่กับเจนเลยว่าเนี่ยผีเลี้ยงน้องพูดไม่ดีกับผีแล้วหนุ่ยจะตำหนิผีเลี้ยงหนุ่ยตรงนั้นเลย
อืมพี่เลี้ยงน้องพูดไม่ดีเลย อืม
แต่นี่ต้องฟังผีเลี้ยงด้วยพอผีเลี้ยงหนุ่ยบอกว่าน้องไม่ได้จะลมตอนแรกนี่บอกแล้วนี่ฟังความสองฝ่ายนี่บอกแน่นว่าโอเคแต่เพื่อนไม่เห็นเพื่อนก็เลยไม่ข้อยืนยันตรงนี้แต่หมอว่าน่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์น่ะส่งมาให้เป็น5-6 คนเลยว่ะผีเจนนี่หนุ่ยไม่ใช่ FC เติ้ลนะแต่หนุ่ยอยู่ในเหตุการณ์อยู่จินไม่ได้ลมแต่แกนไกลๆว่าอีเข้าไปหนังกว้างทางอยู่จินน่ะ
แล้วก็มีคลิปที่เขาถ่ายตอนป้าแนนเอายูจินไปเล่นกับน้องเนาะ
ซึ่ง ใช่ค่ะ
ก็ให้เล่นปกติให้ถ่ายรูปปกติ อืม
คือซึ่งเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็นค่ะนี่บอกแล้วว่าหนุ่ยอ่ะก็โทษเลยก่อนพี่ว่าทำให้ผีเสียความรู้สึกเรื่องที่ผีเลี้ยงหนุ่ยไม่ให้จับนะตอนนั้น นี่ข้อโทษเพราะเขาทำหน้าที่แต่สิ่งที่ผีทำผิดคือผีด่าหนุ่ยจนไม่เลือชิ้นดีเลยตั้งแต่นี้เกิดมาหนุ่ยไม่เคยถูกใครด่าขนาดนี้มาก่อน โดยที่หนุ่ยไม่ได้ทำผิดสักนิดเดียว
ในคอมเมนต์มันแรง
ถ้าผีชายคำว่า ผีไปนั่งระบายสีเล่นๆนุ้ยก็ไประบายสีเล่นๆค่ะนุ้ยก็ไปหาความสบายใจ นุ้ยไม่ได้อยากไปหาเรื่องใครไม่อยากมีปัญหากับใครเพราะนุ้ยอยู่ในจุดที่ว่านุ้ยรู้ตัวดีว่าคนอย่างเจนนี่ถ้าพลาดเพื่อนเหยียบซ้ำ แต่เรื่องนี้ที่นุ้ยเสียใจคือนุ้ยไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่พวกเติ้ลต้องให้นุ้ยออกมาอ่านต้องให้นุ้ยรวบรวมให้ฐานะนุ้ยรวบรวมมาว่าเติ้ลเม่นว่าอะไรบางไม่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าผีอ่ะจะแบบ จะไปทำอะไรกับใครอ่ะประเด็นคือผีไม่ควรด่านุยแรงขนาดนั้นแล้วญาติของผีลูกของผีทุกคนของผีมาซ้ำเติมนุยผีมีเจตนาทำลายชื่อเสียงนุยเพราะผีเอานุกเอาร้อยแต่บังเอิญว่าคนมันไม่เข้าข้างผีผีก็เลยต้องงั้นมาข้อโทษ ถ้าสังคมเข้าข้างผี ไม่มีหลักฐานคนไม่ฟังเจนนี่ผีก็ไม่ออกมาข้อโทษหรอก นุยให้อภัยนะคะนุยไม่ข้อผูกมิตรต่อกันแต่นุยยืนยันว่านุยฟ้อง ผีต้องได้รับบทเรียน และคนอื่นๆต้องได้รับบทเรียนคุณไม่มีสิทธิ์ไปด่าใครเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าคุณไม่รู้จักเขาดีพอ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ไปทำอะไรผีก่อน